รับอะไรดูก่อนได้เลยค่ะ
อันนี้แพ็คละห้า
ลูกค้าหาอะไรถามได้นะคะ หรือจะปากขาปากขาเดี๋ยวไป
อันนี้คืออบมาร้อน
ค่ะ
ถึงได้นะคะ
ก็ต้องพัดให้มันเย็นก่อนถ้ามันไม่เย็นเดี๋ยว
ผัดให้มันเย็นก่อนใส่ถุงแบบนี้ไป
เพราะอะไรอ่ะ
ก็น่าจะหลาย ๆ อย่าง
เกิดจากเกิดจาก
คนไม่ค่อยช็อปก็ เปิดเปิดไม่ค่อยได้เสร็จร้านค้าบางบางเจ้าก็ ล้มไปแล้วอีกเยอะเหมือนกัน เป็นที่เศรษฐเศรษฐกิจด้วย หลายอย่างด้วยคนไม่ค่อยจะมีเงิน
แล้ววันนี้
เราก็